ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้จจนซุกเองสิพาทุกคนมาเปเที่ยวเาลาะส้มสวนเพราะว่ายูทีเยอรมันนี่เนาะอ่าเพิ่นจะมีอ่ารัดเพิ่นจะมีสวนไฮเซาเนาะแล้วมื้อนี้จจนซุกเองก็เลยสิพาทุกคนเนาะมาไปเลาะส้มสวนยูทีเยอรมันอ่าแล้วแต่ละสวนนี่ก็มีความแตกต่างกันไปเนาะพี่นอ้องอ่าบางสวนนีกะ เพื่อนก็นจะเห็ดงามแล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าผู้ใดมากแบบใดก็เมื่อมาสาเสาแล้วก็จัดสัรนเนอาเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นเป็นดินเนาะเป็นดินที่รัฐบาลพื้นให้ประชาสโนเซาอ่านี่ก็เป็นความโชคดีของจันสุกเนาะเพราะว่าส่วนหลายแห่นส่วนจะบวางเนาะแล้วแต่ละส่วนหันก็มีความความก้วงเนาะเดี๋ยวทีให้อาทุกคนเบิ่งแต่ละสวนหันกา ข้าวว่าก้วงหลายกับบุก้วงหลายเนาะก็พอได้ปลูกพักปลูกหญ้ากินแล้วแต่ละสวนก็จะมีทางเข้าเนาะก็จะมีหมเมเร์ก็จะมีเลขเนาะ,ะแล้วอยู่ในสวนนี่ก็จะบรรยากาศดีหลายหลัดพ่นก็จะให้ภาษาโซนหันเศร้าเพื่อว่าปลูกพักปลูกหญ้าเนาะพ่นก็ให้ครอบครัวหนึ่งให้ได้สวนหนึ่งและ,ะแต่ละสวนก็มีความงามที่ว่าแตกต่างกันไปเนาะ เดี então, right ๋ยวจะซุก um, ส uh, um, um, uh, ิพาทุกคนไปเลาะซุ้มสวนเนาะว่าอยู่ในสวนนี่เป็นแนวดเนาะเดี๋ยวจะซุกสิพาทุกคนไปเลาะซุ้มสวนอยู่ในสวนนี่อากาศดีหลายพี่น้องบรรยากาศดีดีตอนนี้ก็ย้ำคำย้ำแรงอ่าแล้วช่วงนี้เนาะตอนนี้ก็บแปดโมงแรงแปดโมงแรงนี่กะตะเวียนพานในตุกดินอ่าแปดเก้าโมงแรงนี่อากาศดีหลายแต่ว่าตะเวียนยังพันในตุกดิน าว่าช่วงนี้อากาศฮ้อนหลายและอยู่ในสวนนี้ก็บรรยากาศดีหลายพี่น้องเดี๋ยวจะซุกส,สิพาทุกคนไปหล่อสุ่มสวนและอยู่ในสวนนี้ก็กว้งกว้งเดี๋ยวจะซุกสีสพาทุกคนไปเบิงสวนคนล้าแล้วนี่ก็แมนเลขทางเข้าสวนของแต่ละสวนก็จะติดอ่าเลขติดนมเมอร์แล้วถามว่าความกว้งของแต่ละสวนกว้งซ้ำใด แต่ละส่วนกัข้าสีว่าก้วงหลายกับพกว้วงพอได้ปลูกพักปลูกหญ้ากินความก้วงของแต่ละส่วนก็จะประมาณต้นดอกกุหลาบสีเหลืองเบื้องนั่นจนมาถึงฟูมเขียวๆเ,เบื้องนี้ส่วนหลายแล้วคนเยอรมันก็จะมาปลูกดอกไม้ปลูกดอกไม้หรือบ่าดอกกุหลาบ แต่ถ้าส่วนของคนลาวก็จะหมักปลูกพักเนาะปลูกพักบ้านเฮาแล้วเดี๋ยวสิพ้าไปเบิ่งส่วนของคนลาวมีทั้งคนลาวคนไทยแลวก็นีเป็นต้นหมากเชอร์รี่หรือว่าหมากเคสเซอร์กำลังเต็มต้น เด้อพี่น้องนี่ก็เป็นสวนคนลาวเป็นสวนพี่น้องสวนตุ้มมาลันะคุณกำลังปลูกผักเยอะไปดิกำลังปลูกผักนะสวนอยู่ต่างประเทศก็ได้เหดเด้อฮ้อนหลายฮ้อนหลายนี่เป็นปลูกบอกเพชรนี่นะบดอกเพชรกำลังงามในสวนเพิ่งงามงาม ่กกุเพชรเพชรกำลังงามโอ้สีมันหลักเอาได้นี่นะเป็นเสืบเทนนี่นะเียเลยเนี่เลยเด้อมาเสียมาซีนสุกแดงๆห้ยหานอื่บครับอืมหานดี หวานดีหวานดีมาเบิงซาป่าพ่อตัวนา่งหลับสโอ้จะเป็นงามยังไงสิแม่ท้ายโฮ่งเลยสาวากูตัวพอดีป่าอยู่ในนี่ป่าทองป่าเงินป่าเงินป่าทองคำป่าขาวมีแต่พี่น้องสวนคนลาวพ่อสิเป็ี่ยนยังไงแหละนี่พ่อเจ้า่อกน้นพักพรพพักรย้อนใจอยู่เฮือนมันแออัดกะออกมาพักพรอยู่สวนเลยเนาะเพราะว่ามันมีบรระบาย คว่มันอะพักผ่อนยนคว่พักผ่อนควยักนเยเนาะ่นสพักผ่อนยอนใจมาปีงมาจีมาซุมแซวกันยุ่สวนนี่แล้วพรตูประตูอ้วนคือนอนไหนเนี่ยตุ้ยคือนอนไหนเนี่ยโอ้ยอ้วนไม่ใช่ปานหมูต่วน ป้าสลัดมันกำลังขึ้นงามนี่นี่นะจะไม่เป็นระเบียบดีแท้เลยเป็นท่านเป็นแถวนี่ก็โกงเื้อกำลังขึ่น แม่นปุ๋ยหมากเสนะร่จนี่แหละพี่น้องแต่ละสวนก็นมีความแตกต่างกันไป ได้มากงามแบบใดก็จัดสั่นเนาะปุวยบ,บอกกระตูดจะตัดหญ้าให้กอเด็คพิซซินนั่นฉันเนาะแล้วทนรกหญ้าเไปจัำชีบานอื่นกป็นข้ออะไร ี่เป็นต้นมัขีหวดควบมากอย่างไรตุงงมง้ำเลยอ่อนสอนอ่อนสอนพักชน,น,กนะกับคุณนะ นี่ก็เป็นแต่ละลอกแต่ละลอกนี่ก็เป็นสวนด้านหน้าข้าเจ้าก็จะปลูกดอกไม้ปลูกพักปลูกหน้าแล้วนี่สวนของแจนซูกเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปชมมด้านในของสวนแตนแตนแตนี่แจนซูกกำลังปลูกบกเอื้อ ขอขอบใจทุกๆท,ท่านที่ที่ตามฮับเบิ้งฮับสม